สวัสดีค่ะ สวัสดีเช้าวันพฤหัสนะคะ มาค่ะ ได้เวลายืดเส้นยืดสายออกกำลังกายเบาๆกันแล้วนะคะ ใครพอมีเวลาก็มาค่ะ มาทำไปด้วยกันนะคะ แม่เกาก็หาเพื่อนทำนะคะ แม่เกาก็เลี้ยงลูกไปด้วยออกไปด้วยนะคะ น้องลียากินนมอยู่นะคะ น้องลิลลี่ก็เนี่ยค่ะ เล่นอยู่ข้างๆแม่เกานะคะ ไปค่ะ วอร์มร่างกายกันเลยค่ะ หมุนคอค่ะ มาสนุกสนุกในการออกกำลังกายไปด้วยกันนะคะ วันละนิดวันละหน่อยค่ะ พอได้เอ่อเบิร์นไขมัน พอได้ขยับไขมันกันนะคะ แม่ลูกอ่อนก็เลี้ยงลูกไปด้วยออกไปด้วยนะคะ หาเพื่อนทำค่ะ มาทำไปด้วยกันนะคะ สนุกสนุกนะคะ คาร์ดิโอแบบสนุกสนุกนะคะ เบาๆแบบไม่มีอุปกรณ์นะคะ แบบไม่กระโดดนะคะ วันนี้ฝนตกค่ะ ข้างนอกฝนตกนะคะ ท่าเดิมๆล่ะค่ะ ทำวนไปนะคะ ไปค่ะ สลับไปมานะคะ ยี่สิบครั้งค่ะ เปลี่ยนท่านะคะ ท่าสองนี้นะคะ สลับไปมาค่ะ สนุกสนุกในการออกกำลังกายกันค่ะ ขยับไขมันวันละห้านาทีหกนาทีนะคะ ท่าสามก็ย่อเตะข้าง ย่อเตะข้างสลับไปมาค่ะ ค่อยๆทำไปนะคะ สามท่าสามเซตนะคะ ท่าละยี่สิบครั้งขึ้นนะคะ เบาๆเลยนะคะ ไปค่ะ ต่อเนื่องเลยนะคะ มอมแมมเลยนะคะลูก น้องกินบลูเบอร์รี่ค่ะ มอมแมมเลย ทำต่อเนื่องก็มีหอบเหมือนกันนะคะ ท่าไม่ยากแต่ก็หอบอยู่นะคะ เปลี่ยนท่าค่ะ สลับไปมาค่ะ เปลี่ยนท่าค่ะ ย่อค่ะ เบาๆแต่ทำต่อเนื่องก็มีหอบเหมือนกันนะคะ ไปค่ะ ต่อเนื่องค่ะ คาร์ดิโอสนุกสนุกไปด้วยกันนะคะ ถ้าเพื่อนพอมีเวลาก็ทำวนไปเลยนะคะ ถ้าไม่ยากจนเกินไปแล้วก็ไม่เหนื่อยจนเกินไปนะคะ ออกกำลังกายวันละนิดวันละหน่อยเพื่อสุขภาพที่แข็งแรงของเรานะคะ ทำวนไปค่ะ